สวัสดีครับ ผมชื่อนาย NATTAWUT LIMKUL ครับ วันนี้ผมจะ มาใช้โปรแกรม SolidWorks สำหรับการวิเคราะห์การไหลของอากาศนะครับ โดยผมทำท่อน้ำนะครับ มีลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะมาดูค่า Drag Force กับ Downforce นะครับ โดยค่า Downforce จะมีค่าลบ 7.461 นิวตันนะครับ ส่วนค่า Drag Force จะมีค่าลบ 732.10 นิวตันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูการไหลของอากาศนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นการไหลของอากาศนะครับ ต่อไปผมจะกด play ให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะมาดูความดันนะครับ โดยผมกำหนดความดันไว้ภายในท่อนะครับ ก็จะมีความดันประมาณ 14.13 ปาสคาลนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ